เทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่มองหาของขวัญ มาที่นี่ ไทยทำไทยใช้ไทยเจริญ สินค้าไทยคุณภาพไม่แพ้ใครในโลก มิซซูชิต้าเครื่องใช้ไฟฟ้า ทำไมต้องมิซซูชิต้า ซื้อวันนี้กลับไปภายเจ็ดวัน สินค้าเสียเอามาเปลี่ยนเป็นตัวใหม่ มอเตอร์รับประกันสามปี อย่าลืมนะครับ ในเรื่องราวของขวัญของฝากของจับรางวัลเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เรามาพูดคุยเรื่องราวของสินค้าไทยๆเรื่องราวดีๆที่จะทำให้เศรษฐกิจไทยเนี่ยเจริญรุ่งเรืองนะครับอย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าคุณจะได้ลอง คุณลองแล้วคุณจะรักตลาดโรงเกลือวังสามม่วงกาญจนบุรีสิ่งดีๆมีให้กันแบ่งปันกันเป็นประจำซื้อไปใช้ก็ประหยัดซื้อไปจำหน่ายขายต่อก็มีกำไรอย่าลืมครับช่องทางทำมาหากินที่นี่